สวัสดีค่ะ อย่าหลงกล คนจริงใจกับคนสตอนั้นต่างกันนะคะ คนจริงใจเขาไม่ว่าร้ายผู้อื่นเพื่อให้ตัวเองดูดี คนที่จริงใจจะรู้จักให้การชื่นชมคนอื่น เพราะเขารู้ว่าคำพูดดีๆเป็นสิ่งที่ดี และเป็นการสร้างกำลังใจให้คนอื่น ฉะนั้นเขาจึงมักได้รับการยกย่องอยู่เสมอ ในขณะที่ว่าคนจอมปลอมเนี่ยชอบวิจารณ์คนอื่นในทางที่ไม่ดี เพื่อที่ทำให้ตัวเองเนี่ยดูดี แต่สุดท้ายทุกคนก็จะรู้ว่าคนแบบนี้ไม่น่าคบค่ะ คนที่จริงใจจะให้ความเคารพกับคนคนหนึ่งด้วยความจริง คนจริงใจจะไม่เห็นเงินเป็นใหญ่ และไม่น่าไหว้หลังหลอกนะคะ เขาจะเคารพคนนะคะ เพราะว่าคนคนนั้นเนี่ยทำตัวน่าเคารพ ไม่ใช่เพราะว่ามีเงิน ในขณะที่คนจอมปลอมเนี่ยจะให้ความเคารพกับคนที่มีเงินมีอำนาจ เพราะเขารู้ว่าเขาจะพึ่งพาคนแบบนี้ได้ คนจริงใจพูดกันซึ่งซึ่งหน้า คนจริงใจจะชอบพูดคุยปัญหากันแบบซึ่งซึ่งหน้าค่ะ ไม่ปากเก่งลับหลังแสดงความคิดเห็นแบบเปิดเผย ในขณะที่คนจอมปลอมเนี่ยมักจะชอบนินทาคนอื่นลับหลัง แต่ต่อหน้าเนี่ยก็พูดดีด้วยนะคะ คนจริงใจเนี่ยก็จะรู้จักประมาณตน จะรู้ว่าตัวเองเนี่ยคือใคร รู้จักประมาณตน อยู่ในที่ที่ตัวเองเนี่ยควรอยู่ ไม่พยายามที่จะทำให้คนอื่นเนี่ยชอบตัวเอง แต่จะเป็นตัวของตัวเองนี่แหละค่ะ ในแบบที่มีความสุข แล้วคนอื่นจะชอบในแบบที่เขาเป็น ในขณะที่คนจอมปลอมเนี่ยจะพยายามอย่างหนักที่จะทำให้คนอื่นเนี่ยชอบตัวเอง คนจริงใจนะคะก็จะไม่ทำตัวมีปัญหาหรือโดดเด่น คนที่จริงใจจะไม่เรียกร้องความสนใจ ในขณะที่คนจอมปลอมเนี่ยมักจะอยากให้ตัวเองเนี่ยดูโดดเด่นตลอดเวลา และชอบเรียกร้องความสนใจเพื่อให้ผู้คนเนี่ยหันมามองตัวเอง คนที่จริงใจจะเป็นคนรักษาคำพูด คนจริงใจรู้ว่าคำพูดเป็นนาย เป็นสิ่งสำคัญและเป็นความที่น่าเชื่อถือในระยะยาวด้วย ฉะนั้นเวลาที่เขาจะพูดอะไรออกมาเนี่ย เขาจะคิดแล้วว่ามันเป็นสิ่งที่เขาสามารถทำได้และเขาจะรักษาคำพูดนั้นเสมอ ในขณะที่คนจอมปลอมเนี่ยมักจะพูดเอาหน้ารับปากไปแบบส่งๆ พอถึงเวลาเนี่ยก็ทำตามที่พูดไม่ได้ สุดท้ายก็จะหมดความน่าเชื่อถือ เพราะทำตัวเองค่ะ คนที่เขาจริงใจนะคะ เขาก็จะไม่โอ้อวดโชว์พาว คนจริงใจจะไม่ชอบคุยโม้โอ้อวด เพราะว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ดูดีในสายตาคนอื่นเลย ในขณะที่คนจอมปลอมเนี่ยมักโอ้อวดอยู่ตลอดเวลา และมักจะคิดว่าตัวเองเนี่ยอยู่เหนือคนอื่น มีมากกว่าคนอื่น ชอบกดดันคนอื่นให้ต่ำกว่าตัวเองค่ะ และสุดท้ายนะคะ คนจริงใจจะช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน คนจริงใจจะช่วยเหลือคนอื่น เพราะอยากช่วยจริงๆ ไม่ได้ต้องการรางวัลหรือสิ่งตอบแทนอะไร หรือแม้แต่การทวงบุญคุณใดๆก็ตาม ในขณะที่คนจอมปลอมเนี่ยจะเลือกทำดีเฉพาะกับคนที่ตนเห็นว่ามีประโยชน์ และจะรีบคว้าไว้ทันที และถ้าหากใครนะคะไม่มีประโยชน์ให้เขาเนี่ยเขาก็จะไม่สนใจคุณเลยล่ะค่ะ จบไปแล้วนะคะกับข้อคิดสาระดีๆในวันนี้ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ แล้วก็กดถูกใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ